มีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้ม แบรนด์จากอเมริกา เคลือบด้วยวัสดุอย่างดี ทนทาน คมมาก เหมาะสำหรับช่างตัดผมและบุคคลทั่วไป Gillette London Bridge กล่องสีส้ม 100 ใบ 150 บาท ไม่แพง Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
ว่า ปึ๊บ นี่คือเส้น
ขีดเส้นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขีดเส้นแล้วนี่เอาขนาดนี้
เอาขนาดนี้ขีดเส้น
พอขนาดนี้เราก็เอาเบอร์3นี่ใส่เข้าไป
ครับ
ดึงลงมาคอเสื้อ
แล้วก็ซองลงมาเลยซอง
ซองลงมาดึงคอเสื้อ
ลงมาเนี่ยมันซองดูฮีแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
ซองดูฮีครับนี่ดู
ซองดูฮี
ไอ้ฝั่งนี้อาจจะเป็นขนอันนี้อาจจะเป็นหม่อม
ครับ ครับ
คือเป็นวิธีตัดของตาออนว่าง่ายๆ
ครับ
จริงๆลองทรงกันเล็มนั่นแหละครับ
ลองทรงกันเล็มอ๋อ
แต่ใช้เบอร์3มาใส่
เพิ่งเคยเห็นนะผมแบบนี้เขาผมก็เพิ่งเคยเห็น
ใช้เบอร์7 นะไม่ใช่เบอร์ 3 นะอันนี้เบอร์7 นะเบอร์7
เท่มากเลยทรงแอฟโร ครับเบอร์ 7ใช่ไหม
แต่เอาครอบผมเนี่ยมาทำเส้นก่อน
อันนี้เบอร์ 7ใช่ไหมหมายถึงว่าเนี่ยเป็นเบอร์นี่อ๋อเป็นเลข
ครับอันนี้เบอร์ 7 เป็นเบอร์ 7มิล
7นะครับเนี่ย
7 มิล7มิล
7 มิลนะครับเป็น 7 มิลนะครับเบอร์
ทำอย่างนี้ดูนะฮะ
7เอาลูดลงมา
ถ้าเอาเบอร์ 2 3มันก็จะสั้นไป
สั้นไปนะใช้เบอร์ 7
ครับใช้เบอร์ 7
ใช้เบอร์ 7
นี่ดูนะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้
แล้วทำไงต่อ
ฝั่งนี้ก็ยังใช้เบอร์7อยู่
ครับ
แต่ต้องให้อยู่ในระดับที่เราตีเส้นไว้เนี่ย
ครับ
ทรงนี้ใช้กับต่างประเทศได้เลยครับลีซองฮี นี่เป็นการขึ้นผมที่ว่าลองทรงแล้วทุยน่ะทุยเราไม่ต้องไปใช้น้ำฉีด
ครับ
เราไม่ต้องไปใช้ทำอะไรเลยครับเนี่ย
ผมไม่ได้เพลงมาคนนี้
ไม่ได้เอาเพลงมาแต่ก็ไม่เป็นไร
เสียดายมาก
ก็เปิดเพลงอันนั้นใส่ไปนะครับเพลงโทรศัพท์ นี่
นี่มันทรงซองดูฮีใช่ไหม
ซองดูฮีครับชื่อซองครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ตัดให้เขาสวยมากๆเลยนี่ วิธีแบ่งผมก็อย่างนี้แหละครับเนี่ยคือเราเอาที่คาดผมนี่ครอบไว้แล้วเอาเบอร์7
เบอร์ 7นะครับเบอร์
ไถติดหนังเลยอย่างนี้นะเนี่ยไถติดหนังเลย
7
นี่ดูนะครับเนี่ยไถอย่างนี้เนี่ย แล้วมันจะง่ายมากสำหรับการตัดของช่างที่ไม่เป็นงานนี่ เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมครับ ทีนี้พอเราใส่เบอร์7เสร็จ เราก็แต่งเลยแต่งผมได้เลยนี่ยกตัวอย่าง
อ้าวเบอร์ 7แล้วก็แต่งเลยใช่ไหม
แต่งเลยด้านข้างยังไม่ต้องไปพูดถึงปรับฟันศูนย์
ครับใช้ปรับศูนย์นะ
ปรับศูนย์
แต่งเลยนะครับตอนนี้แต่งเลยนะ
แต่งเลยครับนี่แต่งเลยครับดูวิธีแต่งครับ
แต่งเลยนะ
ครับ นี่ดูนะครับนี่แต่งเลยอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ แต่งเลยเห็นไหมครับแต่งด้านหลังให้เป็นขนาดนี้ นี่ นี่
แต่งอย่างนี้เลยนะครับ
แต่งอย่างนี้เลยด้านหลังนี่ถือว่าเสร็จแล้วทรงดูฮีนี่อย่างนี้นะไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยเห็นไหมครับดูครับ
อ๋อนี่ครับ
นี่วิธีขึ้นง่ายๆแต่ด้านข้างยังไม่ตัดนะ
ด้านข้างยังไม่ตัดอันนี้คือได้ทรงข้างหลังแล้วนะ
อันนี้ได้ทรงแล้ว
ได้ทรงข้างหลังแล้ว
ครับได้ทรงข้างหลังแล้ว
โอเคแล้วด้านหน้าล่ะ
ทีนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้าง
ด้านข้าง
เราก็มาใช้ครึ่งวงกลมครอบเหมือนกัน ให้อยู่ในแนวเดิมอย่างนี้แล้วก็เอาเบอร์7
เอาเบอร์7เหมือนเดิมอีกใช่ไหมครับ
เบอร์7ใส่อีก ดูนะครับ
อืม
ทีนี้พอเราได้ฐานแล้วไม่ต้องเอาเส้นแล้ว
ครับ
เบอร์7ลงมาถึงหูเลย เห็นไหมครับ
อืม
เบอร์7ลงมาถึงหูเลยเห็นไหมครับ เบอร์7ลงมาถึงหูเลยเดินเบอร์7ลงมาถึงหูเลย ทีนี้ถ้ามันยังมีขอบอยู่สวนเบอร์ 7ขึ้น
อืม สวนไปเลยใช่ไหม
ตัวนี้ก็แตะไว้นิดนึงเห็นไหมครับสวนเบอร์7ขึ้นอย่างนี้ดูนะครับเอาหวีมา โทษนะครับ
แค่หัวใจของคนอ่อนแอ
นี่ สวนเบอร์7มาอย่างนี้เห็นไหมครับ
ครับ
นี่สวนเบอร์7มาอย่างนี้นี่ นี่ นี่ ความโสด
อยากมีใครมาละลายความโสดอาจารย์อ้อนชอบนะครับเพลงนี้อยากมีใครมาละลายความโสด
มาละลายความโส ด ชอบ คนที่จะมาละลาย
ฝากด้วยนะครับ
นี่เห็นไหมครับเย่
เย่ เย่
นี่ครับด้านข้างขึ้นอย่างนี้ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้
ข้างนี้แหละครับ
ทางนี้ก็เหมือนกันเรา
ทำแบบเดียวกัน
ไม่ต้องเอามาอันนั้นแล้วเรากะเลย
ใช้เบอร์7ไหม
เอาเบอร์7สักลงไปเลยอย่างนี้ครับ
เบอร์7สักลงมาเลย
เห็นไหมครับ
ครับ
สักลงมาเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ
ครับสักลงมาเลย
สักลงไปเลยปึ๊บแล้วก็ช้อนมาขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับ
เธอจะมีบ้างไหม ไกลแสนไกลฉันก็จะตาม สุดขอบฟ้า สีคราม ฝากลงทา
ทีนี้เราก็ทวน
ง
เบอร์7ลากลงมา
ว่ามีบ้างไหม
ทวนอย่างนี้ครับเนี่ยทวนอย่างนี้
ทวนมาเลยครับ
ทวนมา ทวนมา
อยากมีใครมาละลายความโสดอาจารย์อ้อนด้วยนะครับผม
ลายความโส ด จากจังหวัดชุมพรมาละเนาะ
ครับ มาละลายความโสด เอาลงอย่างเดียวเลยนะ
สาวจันทร์ลงอย่างเดียวห้ามขึ้น
ลงอย่างเดียวนะครับนี่ลงอย่างเดียว
นี่ลงอย่างนี้ นี่มันจะทำให้ผมไม่มีขอบนึกออกไหม
ครับ
นี่ นี่ทีนี้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าลีซองฮีนี่เขาจะไม่ค่อยเอาข้างหน้าขึ้นสูง
ครับ
ดูข้างหน้านะครับ
ให้กลับบ้านได้เลยไหมตอนนี้
ดูระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาดิ
ครับ
เราเอาปลายจมูกเป็นแบบนะ
ครับ
จะเอาเบอร์7นี่สวนลง
ครับ
ปลายจมูกเห็นไหมครับ ดูนะครับ ปลายจมูก
ครับ
เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตักหวีเต็มปลายจมูกแต่เบอร์7นะเน้นเบอร์ 7
เบอร์ 7นะครับถ้าเป็นเบอร์8ได้ไหมครับ
เบอร์8ก็ได้อาจจะ
ถ้าเป็นเบอร์6ล่ะ
มี เบอร์6ก็ได้ครับ
ไม่น่าได้นะเบอร์6มันจะค่อยสั้นลงไปอีกนะเบอร์6
มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
อ๋อจะเป็น
เป็นอีกทรงหนึ่ง เราต้องใช้ให้เป็นทุกเบอร์
ครับ ครับเราต้องใช้ทุกเบอร์เนาะ
ใช้ให้เป็นทุกเบอร์ครับแล้วมันจะง่ายเห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้ไอ้ตรงนี้เราใช้ฟันปลากรรไกรซอยสับเอา
ขนาดง่ายนะ7 นาทีแล้วนะครับเนี่ย
ครับ เอาเสร็จแล้วเนี่ย
ซองดูฮีครับตรงนี้
ซองดูฮีตรงนี้ซองดูฮี ดูนะครับ ง่ายนิดเดียวเรื่องที่ใช้กรรไกรฟันปลาสับ พักไว้ก่อนคือวิธีแต่งเราแต่งคางขึ้น
ครับ อันนี้แต่งนะครับแต่งต้องใช้กรรไกรฟันปลานะ
แต่งให้ ครับฟันปลา
อาจารย์อ้อนบอกไปด้วยทำแบบไหน
กรรไกรฟันปลาสอดเข้าไปส่วนผมที่เป็นปลายหนีบ
ช่วงปลายนะช่วงปลาย
มาไม่เกิน3 ครั้งข้างบนไม่ต้องไปยุ่งเขา
ครับ
สอดเข้าไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาขนาดนี้แหละขนาดของเขาขนาดของเกาหลีเขา
ครับ ครับ
ถ้าขนาดของไทยก็เป็นผมม้านั่นแหละฮะ ดูข้างหลังพอดีแล้วใช้ได้แล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ข้างหลังใช้ได้แล้ว ครับเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเรามาแต่งตอนผมกันเริ่มตัดใหม่หรือว่าจะสรุปมี นี่ครับ
เย่ เย่ เย่
ดูครับนี่ใช้เบอร์7นะครับตัดสมมติว่าด้านข้างแล้วก็ไถเบอร์7ลงมาอย่างนี้ไถเบอร์7ลงมาอย่างนี้ไถเบอร์7ลงมาอย่างนี้ด้านหลังก็เหมือนกันดูนะครับ
ครับ ครับ ในแบบชักรำคาญแล้วนะ
ไม่รำคาญครับทรงลีซองฮีกับชิมซองดูฮี
รีซอง
ชอบทานตำไทย
นี่ครับมาแล้วครับเนี่ย
แตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่
ครับทีนี้มาดูใช้มีดโกน
ต้องใช้มีดโกนนะครับตอนนี้
ต้องใช้มีดโกนครับเสร็จแล้ว
โอเคครับ
ครับ
ตับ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 
ตอนนี้จะเป็นการกันโกนนะครับกันหลังโกนหนวดใช้มีดโกน
Gillette
Gillette London Blitz กล่องสีส้ม
London Bridge กล่องสีส้ม
ผลิตจากอเมริกา แล้วก็ใบมีดเนี่ย1กล่องเล็กเนี่ย10 บาท1กล่องใหญ่เนี่ยมี100 ใบเท่ากับ130ถึง150 บาท
ครับ
หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ช่างเสริมสวยทุกร้านมีทุกร้านครับทำแค่นี้แหละครับ
ครับ Gillette นี่เป็นแบรนด์ที่สุดยอดอยู่แล้วครับผม
แล้วผมจะกัน ดูนะครับ พอหลังจากเราใช้มีดโกนนี่ หลีซองฮีนี่เราจะต้องโกนตรงนี้นะครับนี่ดูนะครับ
ครับ
เราเอามือเรานี่ดันขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมครับ
ใจว่าเราต้องเดินต่อไป
ดันขึ้นแล้วโกนนี่
ดีสักวันจะไม่มีใหม่
ตรงนี้ก็ดันขึ้นนิดนึงแล้วก็แต่งจอนอย่างนี้ครับนี่
อยากจะยึด
จอนเขานี่ต้องเอาไว้อย่างนี้นี่
ชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร
นี่
กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน
ด้านหลังก็กันอย่างนี้ครับนะ
รอเธอมาอ้อนนี่นอนไง กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน การตามลายเลยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้จะสำคัญเนี่ย
ตรงนี้ตามลายของแนวผมตรงนี้ดัน เราก็เอามือดันขึ้นไปอย่างนี้
โอเคครับ
เห็นไหมครับมือเราเนี่ยดันขึ้นไปแล้วก็ดูขอบผม
ครับ
ดูขอบผมอย่างนี้ครับเนี่ย แต่ให้จอนยาวลงมา ฝั่งนี้ก็ยอจอนยาวแหลมนะครับนี่ นี่ด้านหลังก็อย่างนี้ครับ
คน
นี่นะครับสรุปว่าเสร็จแล้วครับเนี่ย
นะ
ดูนะครับดูได้เลย
ทรงซองดูฮี
ซองลีซองฮี ซองดูฮี
ซองดูฮีหรือ
ลีซองฮี
ลีซองฮีเป็นทรงเกาหลีนะครับ
นะครับ เป็นทรงเกาหลีครับ
โอ้โหเท่มากให้กี่เปอร์เซ็นต์นายแบบให้กี่เปอร์เซ็นต์
พอใจไหมให้กี่เปอร์เซ็นต์ 80ครับ
80% โอ้โหสุดยอดมากครับอาจารย์อ้น
ครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้นและขอบคุณมากครับนายแบบสุดหล่อ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ